สำหรับหลายคนที่ยังมีข้อสงสัยเกี่ยวกับการติดตั้งระบบแก๊สของ Versus กับ BMW สามสองสาม ไอ
คงไม่มีใครให้คำตอบได้ดีจริงและการันตีได้เท่ากับผู้ใช้ตัวจริงค่ะ
เส้นทาง test drive ในวันนี้เราจะออกสตาร์ทกันที่กรุงเทพจุดหมายคือโบนันซ่าเขาใหญ่ เส้นทางกว่า สองร้อย กิโลเมตร
งั้นก่อนออกเดินทางเรามาเติมแก๊สให้เต็มถังแล้วมาดูซิว่า BMW สามสองสาม ไอ คันนี้จะใช้เชื้อเพลิงไปน้อยแค่ไหนค่ะ
หลังจากเติมแก๊สเต็มถังจากจุดแรกบางบอนห้าก็เริ่มออกเดินทางสู่เขาใหญ่ โดยใช้เส้นทางพิเศษสุขสวัสดิ์บางนา ทางพิเศษมอเตอร์เวย์ ออกสู่ถนนพหลโยธิน ไปจนถึงเลี่ยงเมืองสระบุรี และเติมแก๊สกันอีกครั้งค่ะณจุดที่สอง เรามาดูกันค่ะว่ารถคันนี้ใช้แก๊สไปเท่าไหร่
ถามนิดนึงค่ะว่าใช้แก๊สไปเท่ากี่บาทแล้วคะ
ร้อยสี่สิบสองบาทครับ
ร้อยสี่สิบสองบาทปกตินี่เท่านี้ปะคะ
ปกติจะมากกว่านี้หน่อย
อืมวันนี้ก็ถือได้ว่าประหยัดสุดๆเลย
ประหยัดครับ ปกติเฉลี่ยโลละบาทเจ็ดสิบห้าสตางค์ในกรุงเทพ ถ้าต่างจังหวัดก็ประมาณบาทห้าสิบ
แตกต่างกันนิดนึงนะคะเอาเป็นว่าเดี๋ยวหลังจากนี้เดี๋ยวเราไปเช็คกันที่สนามดีกว่าว่าอัตราเร่งระหว่างน้ำมันกับแก๊ส
ครับ
แอล พี จี ของเราเนี้ยจะเป็นยังไง เดี๋ยวไปลองในสนามกันนะคะ
ได้ครับ
ขับรถปลอดภัยค่ะ
เข้าสู่สนามพร้อมรับการทดสอบกับอัตราเร่งโดยการจับเวลาแบบ Quarter Mile ซึ่งแบ่งเป็นการวิ่งด้วยน้ำมันหนึ่งรอบและแก๊ส แอล พี จี อีกหนึ่งรอบ เพื่อเปรียบเทียบอัตราเร่งและสมรรถนะของเครื่องยนต์ในแต่ละรุ่นแต่ละซีซี
หลังจากที่ได้อัดกันเต็มๆในสนามแล้วอยากทราบนิดนึงในเรื่องของอัตราเร่งระหว่างน้ำมันกับแก๊สนั้นแตกต่างอย่างไรรวมไปถึงว่ามีปัญหาหรือเปล่าคะ
แก๊สกับน้ำมันเนี่ยนะครับ อัตราความแรงเนี่ยแทบจะไม่รู้สึกว่าแตกต่างกันเลยครับ ถ้าหากว่า เรากลัวว่ารถของเราเนี่ยจะเสียหายเนี่ยไม่ต้องกลัวเลยเพราะว่าที่ที่ Versus เนี่ยผมไม่ไปยุ่งเกี่ยวกับระบบเดิมเลย ครับเดิมผมก็คิดว่ามันมันน่าจะมีปัญหาแต่แต่ว่ามีพรรคพวกที่เขาเคยไปใช้แล้วก็โพสต์ลงในเว็บนะครับว่าดีมากเนี่ยก็เลยทำให้กล้ายิ่งยิ่งมาใช้เองเนี่ยนะฮะยิ่ง confirm เลยว่าไม่มีปัญหาอะไรเลยแม้กระทั่งมาตรวัดน้ำมันนะฮะของ BMW เนี่ยก็ยังสามารถเทียบเคียงได้กับกับมาตรวัดแก๊สด้วย
นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเสียงที่มั่นใจได้นะคะว่า Versus ของเรานั้นติดตั้งได้ทุกรุ่นทุกยี่ห้อจริงๆนะคะรวมไปถึงเรื่องความปลอดภัยและบริการของเขาเยี่ยมสุดๆค่ะ
มั่นใจทุกเส้นทางกับอุปกรณ์แก๊สรถยนต์ Versus